สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแจกสูตรวิธีต้มน้องวัวหรือว่าลกวัวยังไงให้อร่อย สูตรนี้เด็ดแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ รับรองเลยว่าไม่คาวแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ พอเราได้น้องวัวมาแล้วเราก็จะมาทำการล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ วิธีล้างเราก็จะนำกรรไกรหรือมีดมาตัดเป็นชิ้นที่ไม่เล็กจนเกินไปไม่ใหญ่จนเกินไป ล้างประมาณ 5-6 รอบ ล้างจนกว่าน้ำจะใสดีนะคะ อันนี้ก็เป็นน้องวัวที่บ้านของเราเองค่ะ เพราะว่าเราเลี้ยงวัวหลายตัวนะคะ เพิ่งคลอดออกมาสดๆใหม่ๆเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมต้มน้องวัวหรือว่าลกวัวกันเลยค่ะ ตั้งหม้อใส่ตะไคร้ลงไปประมาณ 4-5 ต้นนะคะ ใส่ลงไปพร้อมทั้งใบเลยค่ะ ใบมะกรูด 1 กำมือ ใบชะพู 10 ใบนะคะ สำหรับใบชะพูเราจะใส่ประมาณนี้นะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวค่ะ ถ้าใส่เยอะเกินไปนะคะ ก็จะทำให้ต้มน้องวัวของเรามีรสชาติที่ขมไม่อร่อยค่ะ ก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ น้องวัวหรือว่าลกวัวลงไปนะคะ สำหรับน้องวัวของเรานะคะ ตัวหนึ่งก็จะมีลกวัวที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ อันนี้มีแค่ ลกเดียวนะคะ สำหรับน้ำค่ะเราก็จะไม่ใส่ลงไปนะคะ เพราะว่าในน้องวัวก็จะมีน้ำในตัวอยู่แล้วค่ะ ใส่ลกวัวลงไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ เกลือแกงลงไปสักประมาณครึ่งช้อนแกงนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็จะปิดฝาหม้อค่ะ ต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า น้องวัวหรือว่าลกวัวของเราจะสุกดีค่ะ สำหรับต้มน้องวัวของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เปิดออกมาคือกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ของเราก็จะต้มประมาณนี้นะคะ ถ้าต้มนานเกินไปก็จะทำให้น้องวัวของเราหดแล้วก็เปื่อยเกินไปค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำสูตรนี้ดูนะคะ รับรองเลยว่าอร่อยไม่คาวแน่นอนค่ะ พอดีเคยได้ไปทานของคนอื่นนะคะ เวลากินเข้าไปก็จะมีกลิ่นสาบ มีกลิ่นคาวที่ลิ้นที่ปาก ล้างปากล้างลิ้นยังไงก็ไม่หายนะคะ แอดก็เลยไม่กล้าทานอีกเลยค่ะ พอดีได้มีโอกาสนะคะ ได้ทำน้องวัวเพราะว่าที่บ้านเลี้ยงเองนะคะ ก็เลยได้ทดลองทำประมาณ 2-3 รอบ ก็เลยได้สูตรนี้ออกมาค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับการล้างแล้วก็การใส่สมุนไพรลงไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำน้องวัวมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำหรือว่าชิ้นตามที่เราต้องการนะคะ ทำเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นแกงอ่อม ต้มแซ่บหรือจะนำไปกินคู่กับแจ่วพริกป่นก็ได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ